สามวิธีเจ๋งๆ เร่งความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ ครูแอนนี่เบนเนตสมาคมไทย ที เอ มาแล้วค่ะ เร่งความสำเร็จวิธีแรกวิธีที่หนึ่งเลยนะคะ ให้นึกภาพตามนะคะ มีคนกำลังเดินเข้าไปหาคุณที่หน้าประตูบ้านของคุณ ประตูบ้านของคุณเป็นบ้านไม้ แล้วเขากำลังจะเดินเข้าไปหาคุณ แต่คุณไม่เปิดประตูให้เขา เขาจะสามารถเข้ามาหาคุณได้ไหม ไม่เปิดให้ เขาจะสามารถเข้ามาหาคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณเปิดประตู แล้วก็บอกว่าเชิญค่ะ เข้ามาค่ะ เขาสามารถเดินพุ่งเดินชนหาคุณได้เลย เช่นกันกับความสำเร็จค่ะ คุณจะต้องอนุญาตและเปิดประตูต้อนรับความสำเร็จก่อนค่ะ หลายๆคนนะคะกูอยากสำเร็จนะ แต่ไม่อนุญาต ไม่อนุญาตให้ตัวเองเป็นคนสำเร็จ เพราะว่าคิดว่าตัวเองไม่คู่ควร คิดว่าตัวเองไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ คือไม่ไม่เปิดไม่เปิดอ้าแขนรับอะไม่อ้าแขนรับความสำเร็จแล้วมันจะมาได้อย่างไร มันจะเข้ามาได้อย่างไร อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ คุณจะต้องอนุญาตให้ตัวคุณเองเป็นคนสำเร็จก่อนค่ะ ฉันพร้อมแล้ว ฉันอนุญาต ฉันคู่ควร ฉันพร้อมแล้วส่งมา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลความรู้ข่าวสารผู้คนอะไรก็ตามส่งมาให้ฉัน แล้วเมื่อเขาส่งมาให้เราข้อที่สองจงเชื่อมั่นในไอเดียนั้น แล้วตามไปด้วยข้อที่สามนั่นก็คือลงมือทำแบบเต็ม speed เต็ม speed นี่คือแบบเกินร้อยนะทำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกๆคน